บรรยากาศเนาะครับเพื่อนๆ หลังฝนตกเนาะครับนี่ มีน้ำเต็มท่งเต็มท่าเนาะครับผม นี่ครับ น้ำอย่างหลายเลยครับนี่ อ้าว บัดนี้ แม่นหยังเนาะครับนั่น ป๊าด บาดเนี่ย มันตกค่อยหรือตกแฮงล่ะครับ คือเป็นจั่งซี้ แสดงว่ามาแฮงเติบเด้ครับนี่ คันแทขาดเลยครับนี่ คันแทขาด ป๊าด คันแทขาดคักขาดแน่ ขาดแบบเป็นโสกเลยครับนี่ ถ้าขาดแฮงคักขนาดนี้นี่ เพิ่นสิเอิ้นว่า ขาดจนเป็นโสกเลยครับนี่ นี่ครับผม เพราะเหตุใดถึงเอิ้นว่าเป็นโสกเนาะครับ ก็เพราะว่าน้ำกัดเซาะครับผม นี่ครับ น้ำมาหลายมาแฮงเนาะครับ บัดนี้ เซาะข้างคันแทเฮาเนาะครับผม เซาะร่องไปเรื่อยๆ บัดนี้ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บัดนี้ก็เลยเอิ้นว่า เซาะ น้ำเซาะจนเป็นโสกเนาะครับผม นี่ครับ เซาะไปเรื่อยๆ เนาะครับผม เซาะซะจนว่าเป็นโสกเบิดนี่ครับ นี่ครับผม โอ้ น้ำมาแฮงเติบเด้อครับนี่ คันแทขาด ขาดจนเป็นโสกเนาะครับผม นี่ครับผม ไปครับ บัดนี้เฮาเดินไปนาเฮาครับบัดนี้